สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ มาลองกล่องใหม่ ลองกล่องใหม่ กล่องเก่ามันเป็นมัวมัวเลยลอง ลงทุนซื้อกล่องใหม่มา <laughs> ปลานี่มันได้น้ำไหม เติมน้ำ เติมน้ำให้เขา เริ่มแหละ เริ่มจะ ขึ้นมาแล้ว ปลามันหลายอยู่ แต่ว่าเราให้อาหารบ่ถึงเขา มันก็เลยเบิ่งโตบ่ค่อยใหญ่ ถามว่ามันได้เดือนบ่ได้อายุเดือนอยู่
ฝั่งนี้ตัวใหญ่
อืม มันก็เริ่ม มันก็เริ่มได้กินอาหารแน่แล้วล่ะพี่น้องนี่ปลาเนี่ย เอา ลุงสอเจ้าอย่ากระโดดลงไป ให้แต่อาหารปลาพอแล้วเจ้าไม่ต้องกระโดดลงไปเบิ่งปลาใน บ่อ แต่ก่อนเขาค่อยบ่ให้หลายเพราะหยังเขาก็ขุนเนาะพี่น้องเขาขุนเพราะปลามันตัวใหญ่แล้ว เขาก็เลยเริ่ม ทีนี้ปลามันก็เหลืออยู่บ่อนึง มันขึ้นอยู่กับอาหารอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออาหารมื้อได้หน่อยได้หลายอีกแล้วพี่นะ ถามว่าเราอยากจะขุนเต็มที่บ่อยากจะขุนคือกัน
ก็ช่องมันเป็นกระดูก พวกน้ำเยอะยังกับหน้าฝน
อืม น้ำเยอะเงี้ยปลามันกินอาหารดี ค่ะ
เอาบ่ปลาหน่อยบ่
ปลาเล็กโลละร้อยเอาเปล่าลุงสอ อืม แดดดีแท้